อีกคนนึงครับที่ขอใช้คำว่าใจเหมือนกันแต่เป็นคนที่ใจเด็ดมากๆเลยนะฮะพี่บีมศรัณยูก่อนหน้านี้จำข่าวได้ใช่ไหมบีมพลังใบ
บีมพลังใบครับเออ
เออ ก็เป็นเรื่องของกัญชานะฮะก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าประเด็นคือกัญชาที่ว่าเนี่ยเขาไปเจอนะฮะที่เป็นเรื่องของสารเคมีต่างๆนะฮะก็นะ
ใช่ อืม
เปลี่ยนตัวเด็กเลิกเลย
ตอนนี้พี่บีมเขาบอกว่าเขาเลิกขาดเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยพลังใบของเขาเนี่ยนะฮะใบกระท่อมเนี่ยสารในเคมีสมองหลั่งนะครับ จนเพี้ยนและเป็นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลย ล่าสุดเราเจอพี่บีมอัปเดตอาการหน่อยดีกว่าครับพี่บีมเรื่องนี้ครับทำไมแข็งแรงขนาดนี้ครับหลังเลิกใช้เชิญครับ
ก่อนอันนี้ที่แบบเป็นซึมเศร้าเป็นหนักขนาดไหน
เป็นหนักเป็นหนักกินยารักษาหมอแล้วตอนนี้ก็ยังกินยาอยู่ครับ เพราะว่าสารในสมองเนี่ยมันหลั่งไม่ดีครับ มันหลั่งแบบไม่ปกติ มันทำให้เราแบบดิ่งเศร้าเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ใช้มาปีกว่าแล้ว
มันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมคือแบบคน
เอฟเฟกต์หรอก็กินเยอะขึ้น กินเยอะขึ้นตัวเลยสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาดูแลสุขภาพเพราะผมแข่ง ทรี ไฟท์ ทรี Basketball
นี่ <laughs> ไม่แล้ว
มันมันอยากกินไหมอ่ะก็เฉยๆ ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าไม่อยากกินมันจริงเป็นจังอย่างนั้นก็มันก็ดีนะครับก็ดีทุกอย่างมันก็โอเค
แบบ อืม
ไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องพึ่งอะไรเราผมก็มีแรงอยู่แล้ว มีแต่คนโทรถามว่าพี่บีมเลิกยังไง ผมอยากเลิกบ้างบีมเป็นคนหักดิบ บีมก็ไม่ดื่มเลยแล้วบีมก็กินกาแฟดำแต่ว่าวันละสามแก้วอะเพราะว่ามันจะทำให้เราตื่นแล้วรู้สึก
อืม โอ้ อ๋อ
alert เหมือนกัน ก็เลยค่อยๆ ปรับจากใบเนี่ยก็มาเป็นกาแฟดำ
เหรอ
เปลี่ยนมาใช้กาแฟแทนนะครับจะได้ไม่เหมือนกับว่าเป็นผลเสียต่อสุขภาพเนาะพี่อาร์มเนาะ
อ๋อ จากเดิมที่บอกว่าพลังใบก็คือใบกระท่อมเอ๊ะทีนี้จะเป็นเป็นใบอันนี้ก็ได้ใบชาเขียวได้ไหม
ใช่ ใบชาเขียวก็ได้ช่วงนี้คนกำลังฮิตมัทฉะเอ
เออมัทฉะ
อ แต่ถ้าได้ดู ทรี ไฟว์ ทรี Basket Boy เนี่ยต้องบอกว่าพี่บีมเนี่ยโอ้โหแกร่างกายฟิตมากและแข็งแรงมาก
<laughs> ฟิตมาก หูดีใจเด็ดจริงๆนะฮะและดูแลตัวเองดีมากพี่บีมครับ
ใช่ ครับผม